สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นประเด็นเดือดเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หมอลำสาวไม่พอใจ รับไม่ได้กับสิ่งนี้ ลั่น หาแสงกับเมียเก่าอีกแล้ว ปาดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับพี่น้องแล้วก็ไปเฮ็ดธุระเพิ่นนั่นแหละครับ แต่ว่าทางบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยเฮ็ดคอนเทนต์นะครับกับน้องยูริกับทางนัตตี้นะครับสามคนเพิ่นนะครับก็ใส่ชุดเกาหลีนั่นแหละครับ แล้วในคลิปนะครับกะนัตตี้บอกว่ามีนางกาลกินีมาเหยียบแผ่นดินของเราประมาณเนี่ยพี่น้อง ซึ่งนัตตี้ก็บอกอยู่ครับในคลิปว่านางกาลกินีก็คือบอสบิ๊กนั่นแหละครับประมาณนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปพาดพิงหรือว่าไปเอ่ยชื่อหรือว่าไปว่าให้ผู้ใดนะครับพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดคอนเทนต์ของเพิ่น แต่ว่า FC ของทางคุณพอพอนะครับบ่พอใจนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กนะครับ ยังไปแซะไปว่าอดีตภรรยาอยู่ประมาณนี้ แล้วบอกว่าแสงเบิดแล้ว สุดท้ายก็มาหาแสงกับเมียเก่าคือเก่าประมาณเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ เพราะว่า ป้าหนิงนะครับเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ แล้วก็เป็นการแชร์นะครับคลิปวิดีโอของทางบอสบิ๊กเพิ่นบอกว่า พอพอเดินทางไปทำงานเกาหลี บักบิ๊กก็เดินทางไปเที่ยวเกาหลี ขนาดไปคนละเส้นทางสุดท้ายอีผัวเก่าพาซวย ก็ยังย้ำคิดย้ำทำนะครับ แขวะแซะหาเรื่องเขา ควรจะพักบ้างคอนเทนต์ที่ไม่โยงสร้างความเกลียดชังให้แม่ของลูกเพิ่มนะครับ ดูฝั่งแม่ของลูกเธอนะ เขาไม่เคยทำคอนเทนต์สเลอสเลอแบบนี้นะ อย่างเดือดพี่น้องนะครับ มันก็จะมีฝั่งเธอนี่แหละที่ move on ไม่เป็น นานวัน FC จะอึดอัดรำคาญนะ จะบอกให้ คนฉลาดเขาจะไม่เดินเกมเหมือนเธอจบข่าวนะครับ ฟาดเดือดบอสบิ๊กหาว่าบอสบิ๊กนี่ไปแซะไปว่าอดีตภรรยานะครับ หลังจากนั้น FC ก็ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ตามที่ผมบอกเด้อพี่น้องเพจนี้ส่วนมากแล้วก็เป็น FC ที่เพิ่นบ่มักบอสบิ๊กอยู่แล้วเป็น FC ของทางคุณพอพออยู่แล้วนะครับ FC ท่านนี้นะครับเข้ามานะครับบอกว่า ทำไมคนแบบนี้นะครับทำไมถึงมีคนคบคนแบบนี้ อยากรู้จริงๆ แม่งไม่ดูนิสัยมันเลยว่ะ คนคบมันก็มีแต่คนมีหน้าตาทางสังคม มึงไม่เลือกคบคนกันหน่อยหรือ คนขี้แซะแบบนี้ทำไมกล้าคบ สงสัยว่าบอสบิ๊กเป็นอย่างคือมีแต่คนมีหน้ามีตาทางสังคมมาคบ เอาตรงๆพี่น้อง ถ้าสิสงสัยเรื่องนี้ก็น่าสิสงสัยนำว่าแล้วหมอลำสาวเป็นอย่างคือบ่มีคนคบเนาะครับ ดีกว่าสิมาสงสัยว่าบอสบิ๊กเป็นอย่างคือมีแต่คนมีหน้ามีตาทางสังคมคบแท้ประมาณเนี่ยครับ FC ท่านนี้มาคอมเมนต์นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า สมเพชมันเนาะ ไฟในอกหาความสุขไม่ได้ ฮ่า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  นะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายบอกว่า กรรมกำลังทำงาน แสงเริ่มหมดแล้วนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กนี่แสงเริ่มหมดแล้วนะครับ มาเกาะเมีย มาหาแสงจากเมียคือเก่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่เพียงความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับ เป็น FC ที่เพิ่นบ่ได้มักบอสบิ๊กอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยเข้ามาว่านะครับ หาว่าบอสบิ๊กไปแซะไปว่าอดีตภรรยาประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ